ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ก็ชื่นใจนะครับได้หัน ต้นไม้สีเขียวแล้วนะครับ พอดีวันนี้นะครับก็นัดเจ้าของร้านต้นไม้ที่ผม ไปดูไปเลือกนะครับคือมาลงนะครับเพราะว่าจะได้ร่มเงาแล้วก็ จะได้ดู โดยภาพรวมของโครงสร้างว่าจะเอา โครงสร้าง สูงต่ำหรือต้องเสริมอย่างตรงไหนนะครับก็ลงมาลงวางตำแหน่งที่ เหมาะสมนะครับ ร้านต้นไม้ที่ผมไปเลือกนี่เปิ้นก็ดีนะครับ เปิ้นพร้อมส่งพร้อมปลูกนะครับแล้วก็เปิ้นแถม ใช้ผ้าสีดานะครับเขากวาง เฟิร์นเขากวางครับที่ผมหันและชอบนะครับเปิ้นแถมมาให้นะครับ ก็ใจดีมากนะครับ แถมเดี๋ยวผมจะให้ลงตำแหน่งด้านหลังปุ้นนะครับด้านหลัง ต้นไม้ใหญ่ปุ้นนะครับอาจจะตำแหน่งสูงๆแล้วก็บริเวณ น้ำตกของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมี ต้นไม้แทรกอยู่นะครับ พวกเฟิร์นพวกอะไรนะครับแทรกอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับก็ โครงสร้างก็น่าจะอยู่ประมาณ 70% แล้วนะครับ โครงสร้างน้ำตกเดี๋ยวผมจะเก็บเรื่องความแข็งแรง ให้แหมกำหนึ่งนะครับ แต่เรื่องระดับน้ำตกเรื่องโครงสร้างเนี่ยก็ น่าจะประมาณ 70% แล้วนะครับ แต่อาจจะยังบ่หันภาพ ที่ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเรายังไม่ได้ขึ้นปูนนะครับ มันจะดูแบบบ่ค่อยออกนะครับ แล้วก็แหมต้นหนึ่งลืมบอกไปนะครับว่าต้นที่หันตรงนี้ครับก็คือต้นจิกนะครับ ต้นจิกน้ำนะครับ งามนะครับดอกมันจะห้อยระยะลงมานะครับดอกสีชมพูนะครับ เป็นไม้ที่บ่ค่อยพัดใบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นต้นจันทาจันทาก็บ่พัดใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะให้บรรยากาศข้างน้ำตกได้ดีมากนะครับ ก็ต้นไม้ที่เลือกนี่เปิ้นก็พร้อมส่งพร้อมปลูกค้ำยันให้เรียบร้อยนะครับ ก็ดีนะครับ เราบอกตำแหน่งเปิ้นแล้วก็เปิ้นก็ ทำตามที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ก็ชั้นน้ำตกก็ ประมาณสัก เดี๋ยววันพุธผมจะเก่าคำหนึ่งนะครับว่าเก่าการวางชั้นน้ำตก แล้วก็เพิ่มเติมตรงไหนจะได้นะครับซอกอะไรจะได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็วางโดยภาพรวมไปก่อนนะครับ ส่วนไอ้นี่แหมสองกอที่เลือกไว้นะครับหมากแดงนะครับ ฟอร์มงามนะครับ ความสูงก็อยู่ประมาณ น่าจะเกือบๆ 5 เมตรนะครับ เลย 5 เมตรด้วยซ้ำไปนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ลงกำนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ เพราะว่าเปิ้นมาแล้วก็มันค่ำนะครับ มันเดี๋ยวแต่มีต้นไม้อื่นแหมนักนะครับ หลายต้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะลง ตามพื้นที่ที่วางแผนไว้นะครับ ครับ ก็ใครที่สนใจ การทำน้ำตกนะครับ ก็ติดตามชมคลิปผมได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยก็สอบถามได้นะครับ ผมจะอัปเดต ให้ชมได้เรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ